สำหรับคนที่เป็นกรุ๊ปเลือด O นะคะ เราได้วิจัยพัฒนาสูตรตำรับ Nireen GO ค่ะ กรุ๊ป O นะคะจะเป็นลักษณะที่งานวิจัยพบว่าร่างกายค่ะจะสามารถที่จะหลั่งกรดได้ดี แต่ระบบไทรอยด์ค่ะมักจะแปรปรวนและทำงานได้ไม่ค่อยดี ดังนั้นเนี่ยจึงไม่สามารถย่อยพวกแป้งได้นะคะ ก็จะมีอาการที่เรียกว่าตัวบวมได้ง่าย น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ง่าย ในสูตรตำรับนี้ค่ะ เราเลยใช้สารสกัดที่ช่วยแก้ไขในปัญหาเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากตัวของโนนิหรือว่าลูกยอที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของระบบไทรอยด์ระบบการเผาผลาญค่ะ จะช่วยแก้ปัญหาป้องกันไม่ให้เกิดภาวะบวม หรือว่าอ้วนง่าย ดังนั้นในตัวของ Nireen GO นะคะจะสามารถช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการดูดซึมสารอาหาร ช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดภาวะอ้วนง่ายจากการที่ทำงานของไทรอยด์ที่ไม่สมดุล และยังมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบการดูดซึมสารอาหาร และก็การขับของเสียรวมถึงระบบเลือดด้วยค่ะ